ใครเคยมีประสบการณ์ฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มแล้วรู้สึกปากอูมเหมือนลิงบ้างไหมครับ หลายๆคนนะครับที่มาทำหน้าเนี่ยโดยส่วนมากมักจะเริ่มต้นฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มกันเป็นจุดแรก เหตุผลก็เพราะว่าร่องแก้มเนี่ยเวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าหน้าแก่ขึ้นชัดเจนกว่าจุดอื่นๆครับแล้วรู้ไหมครับว่าร่องแก้มจริงๆเนี่ยเขาเกิดจากอะไร ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าร่องแก้มจริงๆเนี่ยสามารถเกิดได้หลาย ๆ สาเหตุเลย แต่สาเหตุหลักๆมีอยู่ 2 ข้อก็คือ 1 หน้าของเราเนี่ยที่มีความหย่อนลงมา ซึ่งมันก็คือตัวชั้นไขมันบริเวณหน้าแก้มที่หย่อนลงมาตามอายุที่มีมากขึ้น เกิดการหย่อนเกิดการคล้อยขึ้นจนเป็นร่องแก้ม จนเป็นรอยพับขึ้นมา ต่อมาคือสาเหตุที่ 2 ก็คือการที่กระดูกบริเวณใต้ร่องเนี่ยมีการทรุดมีการผุจากที่เรามีอายุมากขึ้นนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะผุช้าผุเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของแต่ละคนด้วย เหตุผลที่ต้องอธิบายสาเหตุของการเกิดร่องแก้มก็เพราะว่าแต่ละสาเหตุเนี่ยเราใช้เครื่องมือในการรักษาที่ต่างกันเองครับถ้าเป็นปัญหาที่เกิดจากความหย่อนคล้อย จากการที่บริเวณไขมันหน้าแก้มมีการทรุดตัวลงมา หรือมีการคล้อยลงมาเนี่ยเราเนี่ยต้องใช้เครื่องมือในการยกกระชับเป็นหลักแต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่มีปัญหาก็คือบริเวณกระดูกใต้ร่องเนี่ยมีการทรุดตัวลงอันนี้เราต้องใช้การฉีดฟิลเลอร์เป็นหลักนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าเราเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุของการเกิดร่องแก้มของเราเนี่ยเกิดจากอะไร เราถึงจะเลือกใช้เครื่องมือที่รักษาได้เหมาะสมทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองครับถ้าเป็นกลุ่มของการใช้เครื่องยกกระชับนะครับซึ่งเครื่องที่เรารู้จักกันดีก็คือตัวโปรแกรม Ultra SPT นั่นเอง ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้คลื่นอัลตราซาวด์ในการยิงลงสู่ผิวหน้าชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นที่ใช้ในการทำศัลยกรรมดึงหน้านะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้น SMAS เป็นหลักเกิดการยกกระชับขึ้น ร่องที่เคยหย่อนลงมาเคยคล้อยลงมาจนเป็นร่องแก้มเนี่ยก็จะถูกยกขึ้นทำให้ร่องแก้มเนี่ยดูตื้นขึ้นนั่นเองครับสมมุติว่าถ้าเรารู้ว่าสาเหตุของการเกิดปัญหาร่องแก้มเกิดจากความหย่อนคล้อย แล้วเราเลือกใช้การรักษาโดยใช้กลุ่มโปรแกรมยกกระชับพวกกลุ่มของ Ulthera ครับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องฉีดฟิลเลอร์เพิ่มเติมเนี่ยบริเวณร่องแก้มน้อยลง ลดปัญหาของคนที่ฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มไปแล้วปากอูมเหมือนลิงนั่นเองครับแต่ว่าถ้าตรวจร่างกายแล้วรู้ว่าสาเหตุเกิดจากการที่ตัวร่องแก้มบริเวณข้างจมูกเนี่ยมีการทรุดตัว วิธีการรักษาก็จะเป็นการฉีดฟิลเลอร์ครับวิธีการฉีดฟิลเลอร์ต้องแบ่งเป็นแบบนี้ก่อน ถ้าเราจะฉีดฟิลเลอร์เพื่อ support กระดูก เราจะต้องใช้ฟิลเลอร์เนื้อแข็งเพื่อเติมเต็มกระดูกขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการฉีดฟิลเลอร์เพื่อ support บริเวณชั้นไขมันตื้นๆเรามักจะใช้ฟิลเลอร์ลักษณะของเนื้อกลางๆเพื่อเวลาที่เราจับเข้าไปเนี่ยจะได้ไม่เป็นก้อนไม่เป็นลำครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยมีปัญหาที่เป็นเขาเรียกว่าร่องแก้มถาวรหรือว่า static line เนี่ยที่จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นเส้นตื้นๆบริเวณผิวด้านบนเนี่ยอันนี้เรามักจะใช้ฟิลเลอร์เนื้ออ่อนเพื่อทำให้ในการเก็บรายละเอียดของตัวร่องแก้มหรือว่า static line เนี่ยให้เนียนแล้วก็เป็นธรรมชาติ รวมถึงเวลาจับเนี่ยก็จะดูเรียบเนียนไม่เป็นก้อนด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มเนี่ยฟังแล้วเหมือนจะง่าย แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าถ้าเราเลือกฟิลเลอร์รุ่นผิดความนิ่ม หรือฉีดฟิลเลอร์ผิดชั้นเนี่ยก็มักจะมีปัญหาอย่างเช่น ปากอูเหมือนลิงนะครับหรือว่าฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นก้อนเป็นลำเวลาที่เราคลำบริเวณผิวเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นคลื่นไม่เป็นธรรมชาตินั่นเองครับ